เอาละครับก็สวัสดี CFFC ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับผมก็เป็นวันจันทร์นะ กิจกรรมวันนี้ก็มันก็จะรีใหม่นะ สัปดาห์หนึ่งนะฮะมันก็จะมา 2 กิจกรรมผม เดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมในวันนี้มันจะมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นถุงรางวัลเนาะก็จะมีใบแม็กนะฮะใบแม็ก พันกว่าใบแล้วก็ตัวปั๊มนะฮะตัวปั๊มแซดแล้วก็อุกกาบาตต่างๆนะ แล้วก็ของต่างๆแล้วก็จะมี แผ่นอาเซอุส แผ่นอะไรวะ เขาเรียกว่าแผ่นอะไรอ๋อแผ่นธาตุแผ่นธาตุอาเซอุสนะมาให้เลือกซื้อเลือกขายนะฮะ แล้วก็จะเป็นตั๋วสุ่มฟักไข่นะครับผม ต่อมาครับผมก็จะเป็น วงล้อนะฮะวงล้อไอ้ร่างไดแม็กของเรบูซ่านั่นเองนะครับผม โอ้โหต้องเติมเพชรนะถึงจะสามารถหมุนวงล้อได้เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปหมุนวงล้อเอานะฮะ ต่อมาฮะเติมเงินเลือกของรางวัลนะครับผม เติมเงินตามที่กำหนดนะแล้วก็จะสามารถได้ของรางวัลตามนี้เลยครับผม เติมแบบโคตรเยอะนะโหย 1,000 2,000โอ้โห สุดยอดอันนี้ก็เติมเงินเหมือนกันนะเติมเงินในวันนี้นะ 2,000 เพชรนะก็จะได้ตัวลิงไฟไปครอบครองกันเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาฮะคือทรัพยากรธรรมชาตินะครับผม ก็เหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะไม่มีอะไรมากแล้วก็ปาฏิหาริย์นะครับผม ก็จะมีเอาลิงไฟมาแลกเป็นฟักทองพิกาจูแลกเป็นฟักทอง คอยคิงนะสีทองเป็นแลกเป็นฟักทองแล้วก็ โหต้องใช้เพชรแล้วก็ไอตั๋วสุ่มลด 30% นะในการแลกของมาไอตัวนี้ของ ที่เอาไว้ตกแต่งฟาร์มเนาะก็สามารถเพิ่มพลังให้โปเกมอนของเราได้นะเพิ่มพลังโดยรวมเนาะ แบบโอ้โหดูสิ โอ้ยอันนี้เพิ่มเยอะนะเนี่ย ไอ้นี่ผมพออะ เพชรผมมีพออะแต่ว่ามันโอ้ใช้เพชรหมื่นกว่า เพชรเลยอะ ขนาดมีตั๋วสุลด 30% แล้วนะ โคตรแพงอะบอกเลยท่านผู้ชม อันนี้ผมโอ้โหแต่ต้องไม่ได้2โอ้โหโคตรแพง แล้วก็มีตัว Sun and Moon นะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันเอานะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผม จะมา สุ่ม10 ครั้งหาโปเกมอนการันตีของเรานั่นเองนะครับผมเย้ ตอนนี้ผมก็ต้องใช้อีกประมาณ 4,912 เพชรนะฮะ ก็อีก ต้องสุ่มประมาณคร่าวๆก็2รอบนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 10,000 เพชรสุ่ม2รอบก็ประมาณ 5,000 เพชรนะฮะ มันต้องใช้ 2,488 แต่ผมมีตัวเลือกฮะ ผมมีตัวช่วยนะฮะ ที่แบบผมไม่ต้องเสียประมาณ 5,000 เพชรอะ ผมอาจจะต้องเสียแค่ประมาณ 4,000 เพชรนะฮะ ในการสุ่มครั้งนี้ครับผม 2 รอบเนาะ นี่ผมมีตัวช่วยนะฮะ นี่เลยนี่เลยสุดท้ายนี่เลยครับผมนี่นะ ไปฟักไข่นั่นเองนะครับผมนี่ มันก็ต้องใช้10ใบนะ ต้องใช้ประมาณ 2,000 เพชรเนาะผมก็ต้องสุ่มประมาณ 2 รอบนะ ก็ 4,000 เพชรนะฮะ ดีกว่าสุ่มธรรมดา สุ่มธรรมดาก็ประมาณเกือบ 5,000 เพชรได้อะนะฮะ ก็จะเสียไปเปล่าๆประมาณเกือบ 1,000 เพชรเลยอะ วันนี้ก็ไอ้ตัวนี้มาผมก็อยากได้ชิปมันอยู่นะ เดี๋ยวผมเก็บสะสมมันไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าทำมาใหม่เดี๋ยวก็อาจจะสุ่มก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะเอาแค่2รอบนะ ผมจะหาโปเกมอนการันตีเฉยๆนะครับผม แล้วก็ผมว่าจะเอาไอ้ตัวอุกกาบาตไปด้วยนะครับผม ผมว่าจะเอาไปไอ้สุ่มไอ้ตรงไอ้เขาเรียกว่านะอะไรวะนาฬิกาแซดนะ เปลี่ยนนาฬิกาใหม่ของผมสักหน่อยนะฮะ เอาไปสุ่มไอ้ให้พลังของผมเพิ่มนะฮะ แล้วก็จะเอาไอ้ที่ฟักไข่ด้วยนะครับผม นะ ฟักไข่2ชิ้นก็กดไปเลยครับผม แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ด้วย เอาสักรอบหนึ่งก่อนฮะ เดี๋ยวเอารอบหนึ่งก่อนไอ้อุกกาบาตนะฮะ ก็เสียประมาณเท่าไหร่วะ 1,500 เพชร โอเค 1,500 นะ เอาสักรอบหนึ่งก่อนนะ เอาไปสุ่มนะครับผม โอเค ไหนๆกิจกรรมมันก็มาแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวรับของก่อน โอ้โห แป๊บเดียวฮะ เสียไป 5,500 แล้ว โอ้โห ผมต้องใช้อีก 6 นะ โอ้ย เตียงอยากได้อะ แต่ว่าซื้อธรรมดา 4,000 เพชรเลยเหรอ ถ้าอันนี้ผมต้องใช้ 20,000 เพชร โอ้โห ไม่คุ้มนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปทำนาฬิกาของเราดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมก็มีนาฬิกาที่เป็นแบบวิบวับอยู่ 2 อันแล้วเนาะ ก็เหลือตัวเนี้ยที่แบบยังไม่ครบนะฮะ ก็มันจะมีสีม่วงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสีทองให้หมดเลยนะครับผม สีทองว่าสีส้มวะ สีทองนั่นแหละเนาะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้มันกลายเป็นสีทองให้หมด แล้วก็เปลี่ยนร่างนะ ให้มันกลายเป็นไอตัวแดงอ่ะ โอเค โอ้ย กี่รอบวะเนี่ย อุ้ย 3 รอบเหรอ อุ้ย ดีว่ะ โอ้โห ไม่ต้องเสีย ครั้งก่อนนะที่ผมแบบรีตรงเนี้ย โคตร โอ้โห กว่าจะได้แต่ละชิ้นน่ะ โคตรยาก บอกเลยว่าโคตรยากท่านผู้ชม เดี๋ยวขอล็อกตรงนี้ก่อนนะ กดไม่ได้ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันฮะ มาขอสีทองนะจ๊ะ ขอแบบ ให้มันได้อย่างนี้สิท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้หวานปากแน่นอนฮะ แหม เสียไม่ถึงเท่าไหร่ สุ่มไม่ถึง10ครั้งมั้งเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผม เรามาเปลี่ยนกันนะผม ในสุดไอ้ผมเข็มขัดผมก็ต้องเปลี่ยนร่างสักที โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปทำให้มันเป็น ตอนนี้มันเป็นสีเหลือง เหลืองทองใช่ปะวะ เนี่ย ตอนนี้มันเป็นสีส้มอยู่ มันเป็นสีส้มนะฮะ เดี๋ยวจะให้เป็นกลายเป็นสีเหลืองทองเนาะ ใช่ไหม มันจะกลายเป็นสีเหลืองทอง แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ย มันสูงสุดได้แค่120 130กว่าเหรอ มันสามารถสูงได้กว่านี้อีกไหม อันนี้ผมยังไม่เคยลองนี่ให้มันสูงกว่านี้นะ ผมไม่กล้าพอนะฮะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวขอลองสุ่มดูนะ เผื่อมันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมว่าผมไม่เคยลอง มาฮะ เอานี่ก่อน เอาช้าๆ เอาช้าๆ เอาให้พลังเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะฮะ มาต่อ ไม่เอา อันนี้เอาก็ได้ โอเค 130 ก็เอานะฮะ ไปต่อครับผม ล็อกดีไหมเนี่ย ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน อันนี้ไม่เอา ไม่ ไป เอ้ย เอ้ย โอ้ย ถ้ามันเพิ่มไอ้สูงสุดมันจะเป็นไอ้เหมือนมีรูปสายฟ้าเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ท่านผู้ชม โอ้ย โง่อยู่ตั้งนานเนี่ย โอ้โห ผมอุตส่าห์ล็อกอยู่ที่ประมาณ130 โอ้โห ผมเสียไปฟรีๆแล้วเนี่ย ยิ่งล็อกไอ้ผมจะเสียไอ้ตรงนี้มันเพิ่มอ่ะ โอ้ย ไม่น่าโง่เลยผม <laughs> โอเค มา ขอดีๆนะ ขอดีๆ ขอไอ้สายฟ้าอีกรอบนึง ขอเต็มแม็ก ขอเต็มแม็กนะ เต็มแม็ก 150ใช่ไหมเนี่ย อันนี้148นะฮะ ขอเต็มแม็กอีกรอบนึงได้ไหม ยาวๆผม ยาวๆ มา โอ้โห เยอะแล้วเนี่ย เยอะเนี่ย 2,000 กว่า 107 147 นะฮะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มา โอ้โห เสีย60เลยเหรอ จะได้ไหมเนี่ย ไอ้ยา มา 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 ไหนๆกัน ไหนๆ กันรัวๆครับผม เผื่อได้ เผื่อได้เนาะ เผื่อได้ มา โอ้โห เอานี่กัน อันนี้กัน ให้พลังเพิ่มนิดนึงก่อน มาต่อครับผม ยาวๆ ขอสายฟ้า ไม่ได้ เอานี่ก่อน มาจ้ะ มาจ้ะ อันนี้ โอเค เอาก่อน เร็วเหลือ700แล้วเหลือ700แล้ว500แล้วแล้ว โอ้โห มีมาอีกโอ้ยหมด ห่าวเสียเพชรอีกโอ้ตาย โอเคไม่เป็นไรหมดแล้ว นะฮะหมดแล้วของผม ว้าเสียดายแค่2ได้แค่2อย่างเอง นะฮะไม่เป็นไร โอเค2อย่างก็เดินดี เดี๋ยวนี้กดสักรอบกันแล้วกันให้มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็พอให้พลังเพิ่มขึ้นเนาะ มาต่ออีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่ง อีกที่หนึ่ง ไปครับผมอ้าวเหลืออีก10หนึ่งนี่นะ เอาสุ่มดีไหมวะ เอเอาตรงนี้ดี เอาก็เอา โอเคเพิ่มอยู่เพิ่มอยู่ถือว่าดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาไอ อ้าวเหลืออีก10อีก10หนึ่งก็ต้องสุ่มสิครับ โอ้โหไม่ดีเลยอะ โอ้โหไม่ได้เลยผมโอ้ยเสียอีก10ฟรีๆเลย โอเคอันนี้ล็อกอันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็มาสุ่มที่เหลือนะครับผมที่เหลือผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ล็อกยากจังวะ ผมกดไม่ค่อยได้โอ้โหปุ่มเล็กเกินนะฮะ เสีย15อันโอเค โอเคได้มา1อันแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ล็อกนะจ๊ะ ล็อกโคตรยากล็อกสิ เอ้ยโอเค มาต่อฮะมาต่อ เหลือ defense เนาะ เอาธรรมดาก่อนดีกันนะฮะ ขอสีม่วงก่อนขอสีม่วงก่อนเอากดโอ้กดไม่ทัน ไม่เป็นไรถ้าสีม่วงทันขอสีทอง ไม่ใช่สีทองสีส้มสิ มา ยาวๆ เอาทีละขั้นทีละขั้น มันไม่ค่อยมาก็ทีละขั้นกันแล้วกัน มาโอ้โหไปครึ่งแล้วนี่ เฮ้ยไปขึ้นแล้วนี่ ตายละเหลือพัน เหลือ1,600โอ้โหเมื่อกี้ยังดีอยู่เลยตอนนี้อะไรเนี่ย ดวงผมหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวอย่าพึ่ง ขอเปลี่ยนนี้ก่อน โอ้ยเหลือ1,000แล้วขอเปลี่ยนนี้ก่อนเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวขอสีส้มขอสีส้ม โอ้โห มา มา เร็ว จะหมดแล้ว โอ้โห ไม่มา โอ้โหจากกี่พันเมื่อ 2-3 พันเมื่อกี้ โอ้โหไม่มาเลยอ่ะเกิน <coughs> เกินไปท่านผู้ชม เซ็ง แหมหมดกันไม่ได้เลยโอ้ยตายตายตาย โอเคช่างมันนะฮะ ผมเครื่องไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาอีกสักรอบดีกว่าว่ายังไงผมก็ต้องใช้อีกประมาณ500เพชรอะนะฮะให้มันครบ600อะนะฮะ ว่าครบ600มันจะได้ของเพิ่มนะฮะ ยังไงผมก็ต้องใช้อยู่ดีอ๋อเอาตรงนี้เพิ่มอีกสักรอบนึงฮะไปสุ่มอีกสักรอบนึงนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อย่างอื่นไอ้กุอุกกาบาต ไอเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังนะมีเวลาอีก3วัน อีกโอ้โห70เพชร ต้องใช้อีก70เพชรนะถึงจะครบ 6,000 นะครับผม มา เครื่องไออุกกาบาตอะเครื่องมากเลยอะเมื่อกี้ ไม่มาสักทีอันสุดท้ายอะ มาต่อครับผมเอาอันอื่นดีกว่านะฮะไม่อยากเสียเอาให้มันไปทีละนิดทีละนิดดีกว่า นะฮะเพิ่มทีละนิดก็ยังดีแล้วก็กด อย่างนี้สิค่อยน่ารักขึ้นหน่อย ล็อกไปอันนึงครับผมล็อกไปอันนึงเหลือ400นะฮะ มาจ้ะ มาจ้ะโอเค very good very good นะฮะโอเคเปลี่ยนอันนะฮะเปลี่ยนที่สุ่มดีกว่านะฮะ ล้างเปลี่ยนที่ล้าง อันนี้ครบแล้วเหลืออีกอันนึง อันนี้ก็ครบโอเคอันนี้ไม่ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหลืองทองแล้วเป็น รูปสายฟ้านะครับ โอเค very good มาฮะขออีกอันนึงแจ่มๆขออีกแจ่มๆขออีกอันนึงแจ่มๆค่อยๆเพิ่มอันนี้ไปก่อน อุ้ยพลังเพิ่มเยอะนะเนี่ยมีพันกว่าเลยอ่ะ พอไหมเนี่ยอีกรอบหนึ่ง โอเคได้อยู่ โอเคหมดละทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย โอเคอันสุ่มนี้เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปต่อไอ ของหลักของเราดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่ม10ครั้งนะครับผม แล้วก็หาโปเกมอนการันตีของเราเลยดีกว่านะฮะ ไป ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะไม่เกลือนะวันนี้ผมจะไม่เกลือวันนี้ผมต้องได้ตัวที่ผมไม่มี นะฮะขอแบบตัวที่ผมแบบไม่ซ้ำอ่ะนะฮะ วันนี้ผมจะไม่เกลือผมบอกตรงๆนะผมบอกเลยนะฮะ ถ้าผมเกลือเอารองเท้ามาฟาดหน้าผมได้เลยบอกเลยนะฮะ มา ขอแบบแจมๆขอตัวแจมๆนะฮะตัวที่ผมไม่มีแบบแจมๆแจมโบ๊ะแจมโบ๊ะนะ มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องสุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะได้ตัวโปเกมอนการันตีของผมแล้วมา ภาวนาครับภาวนาสาธุขอแจมๆขอแจมๆ สา ธุ โอ้โห <laughs> ได้แล้วง่ะโอ้ยงูเขียว โอ้ยไอ้งูเขียวอ่ะ ผมได้มันแล้วอ่ะ โหให้ตายสิโรบินให้ตายสิซาร่าโอ้ย ผมได้แล้วว่า โอ้โห ตัวซ้ำอะไรกันครับเนี่ยผมว่ารอบนี้ผมจะไม่เกลือนะ ไอ้ไรวะเนี่ย โอ้โหมาจังจังมากันจังโอ้โห ได้แล้วกูซ่า โอ้โห สุ่มกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ตัวซ้ำอ่ะโอ้อะไรวะเนี่ย ขอเซเลบี้ก็ได้ไหมไอ้คนผมเห็นไอ้คนอื่นเขาสุ่มแล้วมันได้เซเลบี้ซ้ำอ่ะผมยังไม่เคยได้เลยเซเลบี้อ่ะตัวอื่นผมก็ยังไม่มีอ่ะตัวที่ไม่มีก็ไม่มาโอ้โห มาตัวอะไรวะตัวกวางเนี่ยคลิปก่อนตัวกวางเรบูซ่าเนี่ยไอ้อะไรวะ ยักษ์เทายักษ์น้ำตาลโอ้จำไม่ชื่อไม่ได้อีกอ๋อตายละผม เอาละท่านผู้ชมวันนี้ผมก็หมดกำลังใจเล่นต่อนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะคลิปหน้าไปก็ติดตามชมไว้ก็ see you goodbye
What the